แต่ว่ามันมีทางหนึ่งหายหายขาด หายขาดจากโลกนี้เลย
อืม
วัด
วัดพะนะนั้น
<laughs> วัด ไปหยังวัดไปหยัง ไปเฮ็ดหยังอยู่วัด ไปเฮ็ดหยังวัดจั่งหายขาด รู้อยู่บ่ หือรู้บ่
เขาเมรุเท่านั้นเนาะยายตา
ฮะ
อืม
อันนี้ก็
เขาเมรุเท่านั้น
เขาเมรุบ่
ไปก่อน
หายขาดบ่ขึ้นเมรุเข้าเมรุหายขาดบ่
อืม
หายไปจากโลกนี้เลยเนาะ
หายไปจากโลกนี้เลยหายขาดเด้อนี่แต่ว่าก็บ่ขาดอีหลีดอกหมายถึงก็ไปเกิดใหม่นั่นล่ะ
อืม โอ้ยอย่าใจเด็ดตัวคนนี้
หมายถึงก็ไปเกิดใหม่อยากไปเกิดใหม่อยู่บ่
แล้วสิไปเกิดไสแล้วไปก็กินแต่ยากินแต่ยา
<laughs> เออบัดที่นี่
ทุกข์เนาะยายตาเนาะ
อืม
ทุกข์ทุกข์เด้เนาะ บ่ถึงว่าทุกข์เด้เนาะ
อืม
เออบัดนี้สิบอกอันวิธี วิธีบรรเทาธรรมะบ่ต้องไปจำก็ได้
หนังมันนี้อร่อยเนื้อมันอร่อย
ได้ยินได้ฟังไว้เรื่อยๆบ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าหนุ่มบ่ว่าสาว ผู้เฒ่าคือกัน แต่ว่าผู้เฒ่านี่ยากยากแน่ได้ฟังธรรมะปฏิบัติธรรม
บ่ว่ายากข่อยไปเข้าวัดอยู่บ้านข่อยข่อยสามปีพุ่น
บ่
ลืมบ่ลืมหมดลืมหมดออกมา
แน่ คือบ่เอามาปฏิบัติล่ะบัดนี้
บ่ได้ท่องไว้
พุทโธก็บ่เอามา พุทโธก็
แต่กี้ได้อยู่
พุทโธก็บ่เอามา
อืมมันโดนแต่โดนหลายมันก็ลืม
เออนั่นน่ะมันบ่ปฏิบัติ ปฏิบัติ คันปฏิบัติมันบ่ต้องจำดอก
มือมือมือหนึ่งว่ามันวันพระนี่ เพิ่นว่าผู้ใดไปหยัง เพิ่นให้ไปนอนนำพะนะ โอ้ยจะกราบนอนนำพระเนาะ
นอนวัดนอนวัด เขาว่าเขาเขาอาจสิว่านอนวัด
แต่ว่านอนคนละภาคบ่ ผู้นอนอยู่ภาคเทิงพู้นแม่ออกนอนอยู่ภาคใต้
ยายตา ยายตาใกล้ เอิ่ม กล้า กล้าไปนอนใกล้เมรุ
ฮะ
อยากไปนอนใกล้เมรุบ่
ยายตากล้า กล้าไปนอนใกล้เมรุอยู่บ่
โอ้ยบ่กล้าไปนอนเลยอันน้องๆเทิงศาลาพุ่นเดะนี่แหม
เป็นหยังคือจ้ะ
เป็นหยังคือย้าน
กระดูกอยู่หั้นมันสิน้อยมันเอาดีแล้วเนาะ
เออเอาสิบอกกันบัดนี้ที่สิบอกวิธีบำบัด บำบัดบรรเทาตามเหตุปัจจัยอันสมควรเนาะ <coughs> อืมบัดนี้ฟังเด้อ คือว่าสิให้มันหายขาดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า
แม่น
ศีลธรรมเกิดแก่เจ็บตายเนาะ เกิดแก่เจ็บ
อือ
เจ็บคือเจ็บป่วยนะ
เข้าใจ
ร่างกายมันชรามาแก่มามันก็ต้องมีปวดมีเจ็บเป็นธรรมดา เป็นทุกคนล่ะแต่ขนาดบ่แก่บ่เฒ่ามาก็ยังเป็น แต่ว่าวิธีบำบัดทุเลาก็คือว่ามีมีบ้านของใจมีกรรมฐานแน่ กรรมฐานก็คือ พิจารณาร่างกายก่อน พิจารณาร่างกายเป็นสิ่งปฏิกูล ผมจั่งซี้ ให้เห็นเป็นของสกปรกซี้นะ เห็นว่าผมยายตานี่สะอาดบ่ คันมันตกไปในถ้วยอาหารเป็นไง กล้ากินบ่
อืม
ผมเจ้าของกล้ากินบ่ เห็นบ่ขนาดผมเจ้าของยังบ่กล้ากิน
อืม
บัดทีนี้ถ้าผมเจ้าของมันร่วงมันหล่นไปในถ้วยอาหารของลูก ที่เขานั่งกินนำเขากล้ากินบ่
โอ้ยคนกลาง
นั่นน่ะแสดงว่ามันสกปรกเนาะ ไผก็เห็นแต่ว่าเป็นของสกปรกโสโครกในร่างกายเรา พุทธเจ้าหลวงปู่มั่นเพิ่นก็ เพิ่นก็ว่ามันเป็นอสุภะ ได้ก็พิจารณาร่างกายเป็นของเน่าของเหม็นของสกปรกปฏิกูลโสโครก
อืม
ฟันของเรานี่เห็นว่า ถ้ามันหลุดร่วงหล่นลงไปในถ้วยอาหารของเราเรากล้ากินไหม เราก็ไม่กล้ากิน หล่นลงไปในถ้วยอาหารของคนที่อยู่ข้างเราเขากล้ากินไหม เขาจะอ้วกเลยด้วยเนาะ นั่นแหละ
อืม
เห็นบ่ร่างกายมันเป็นของสวยของงามไหมร่างกาย ร่างกายเรา มันเป็นห่อเป็นของห่อหุ้มเพียงเนื้อหนังหุ้ม หุ้มไว้นะ หนังหุ้มไว้ ชั่วคราวแล้วเราก็ไปหลงว่ามันงาม
อืม
เราก็ไปเข้าใจว่ามันงาม เมื่อเมื่อหลงเราก็ให้ประดับต่อบัดนี้จัก ทาปากเขียนคิ้ว แต่งผมทรงนั่นทรงนี้ไปแล้วบัดนี้เปื่อยหน้าเปื่อยหลังไปแล้วเห็นบ่
<chuckles>
เออ
เป็นคนบ่อายแต่งตัว
บัดนี้
นั่นโอ้
ปากบ่แดงก็ได้ทาตัวเรา
เขียนคิ้วก็เขียนจนผมทาปาก
เออ นั่นน่ะเขาเรียก
เอ้ยไปนั่งมองคนบ่เห็นแหน่ซั่นดอก
เออ ที่นี่มาพิจารณาว่า หนังของเรานี่มันก็เป็นเครื่องห่อหุ้มเนื้ออันแดงๆในร่างกาย ห่อหุ้มกระดูกอีกทีหนึ่งในร่างกายกระดูกสีขาวๆใน
อืม
เลื่อนมาแล้วไปรอรถอยู่
ร่างกายมันก็ห่อหุ้ม
เลื่อนแมววัน
ขนของเราทั่วร่างกายก็ อยู่ตามผิวหนัง
จ้ะ
ถ้าไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ทำความสะอาดก็เหม็นเน่าเหม็นกุยเหม็นข้าวมันบ่ เหม็นสาบ ขนาดอยู่นำกัน ลูกเต้าพ่อแม่แท้ๆอยู่นำกันก็ยังคุยกันแม่นบ่คุยกันบ่ เออคุยกันแต่ว่าอาบน้ำไปชั่วคราวซิเนาะ เออเห็นบ่ฟันถ้าไม่ได้แปรงสักสามวันเป็นยังไง
โอ้โฮกินข้าวบ่ได้ดอกฮอดบัดนี้
เห <laughs> ม็นกุยเลยบ่หากสิออกใส่กันเออนั่นแหละเห็นบ่ร่างกายเพิ่นถึงว่าให้พิจารณาแน่ร่างกาย
<laughs> อืม
คันพระเพิ่นก็ พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ อ่า ฆราวาสเอามาปฏิบัติกับปฏิบัติคล้ายๆกันนั่นล่ะ
อืม
ผมขนเล็บฟันหนังเป็นของปฏิกูลเป็นของไม่งามเป็นของสกปรกโสโครก อืม เป็นของสกปรกโสโครกปฏิกูลเน่าเหม็น อย่างนั้นนะ ได้ตาก็เอาไปพิจารณาเล็บเป็นไงเล็บ ดูเล็บเท้าตัดเล็บเท้าดูซิสักอัน ตัดเล็บเท้ามาเบิ่งจักหน่อยแล้วก็เอาไปหยอดลงแก้วอาหาร
อืม
แก้วน้ำกล้ายกกินบ่แก้วน้ำเจ้าของ
อืม อืม
นั่นน่ะเห็นบ่ถ้ามันหล่นไปในถ้วยอาหารผู้อื่นเป็นจั่งใด
โอ้ยบ่กล้ากินเลย
เขากล้ากินบ่
อืม
อืมโอ้ยอันหล่นลงไปในร้านน้อยเขากินบ่
บ่
นั่นแหล้ว
มันก็ไปกินคือกัน
เออพวกกินเขาปั้นกินบ่
ป้ากินงามกว่านี้ล่ะ
ปั้นกล้ากินไหม
ฮะ
ก็นั่นแหละคือ
ของแท้ติ
ไม่รู้
คือการพิจารณาตามความเป็นจริง ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อหนังเอ็นกระดูกเนื้อผิวเนื้อผิวหนังเรานี่ไม่อาบน้ำสักสามวันเจ็ดวัน
โอ้โหฮอดปานนั้น
เป็นยังเออขี้ไข่เนาะบัดนี้เนาะขี้ไข่เต็ม
สำหรับปีแต่แต่มื้อเดียวก็เอาเถอะ
อืม
เหนียวตุ้ยไตตุ้ยไต
ใส่บัดนี้คือยังว่าผู้คือว่างามทุกคนเห็นบ่คือว่ารูปหล่อข้อยนี่รูปหล่อข้อยนี่รูปงามลองบ่อาบน้ำอาบน้ำบ่ล้างหน้าบ่ไงบัดนี้เป็นจั่งใด
อืม
บ่แปรงฟันเป็นจั่งใดตัวนั้นที่ความจริง
บ่ได้แปรงแล้วใส่แต่มือเหนียวบ่มีแขวเนาะ
เออขี้ตาบัดนี้เห็นบ่
<laughs> มีแขวอยู่ซื่อเดี๋ยวนี้
ตื่นมาก็มีขี้ตาบ่ร่างกายเต็มไปด้วยขี้ใช่ไหมร่างกายถ้าถ้าไม่รักษาไว้สักวันก็เป็นขี้เป็นขี้ตาขี้หัวขี้ฟันขี้หูขี้อะไรอีก
ขี้กะหลิน
ขี้กระลืนตามขี้ใครผิวนี่
<laughs> กินกันดี
ขี้แควขี้มูกขี้หูขี้ตาไปแล้วบาด
มีส่วนเหรอ
มีกว่า
มี
ขี้เล็บ
เออขี้เล็บ
อืมส่วนอีนางมันฮู้บ่
มีเบิดขี้หัวมีมีแต่ของปฏิกูลโสโครก
บ่คันหยังดอกคันนอนเว้นคันนอน
ก็ในพิจารณาตัวนี้
คือขานน้อย
คันนอนนี่นางกูอะ
ย่างอ้อมประเทศติล่ะ
ข้านแล้วนอนมาหลายแล้วนอนมาหลายแล้วนอนมาเจ็ดสิบแปดแปดสิบปีมันสิไปนอนหยังก็รอกันเนี่ย
นอนเบียแท้ลุกขึ้นนั่งต้องมองผู้เดียวอยู่หั่นล่ะ
ยายตายายตาคือบ่ย่างอ้อมประเทศโลด
นอนมาเกินแล้ว ผู้เฒ่าลางคนคือกันยาย
<laughs> ฮอดตั้งแต่ออกมานี่ก็เท่านั้นนี่ลงตึงแล้วนี่
ผู้เฒ่าลางคนคือกันกินข้าวบ่แซ่บก็เพราะว่ากินมาหลายแล้วกินมาโดนแล้วลืมพิจารณาก็มีแต่อยากกินข้าวแซ่บมันก็บ่ได้
บ้านเฮา สม ว่าสิไปถอนเกี่ยวเพราะว่าไปถอนเฮ็ดหยังมันออกเองเปียงพะนะมันโยกหน้าโยกหลังก็ทั่วว่าซั่น
เอาเชือกที่มัดเชือกคล้องแล้วก็มัดแล้วก็ใส่ก้อนหินดึกไปเลย
โอ้ย
เราจังไปนำเอา
ลงตึงซะแล้ว
เออจังไปนำมันเอา
คนนี่แล้วสิล้มน่ะโอ้
ล่มล่มเป็นอย่างมันที่สิล่ม
ล้มสองเจ็บไหม
บ่เจ็บชั่วคะขนาดจิตเดียวขนาดดึกเสียเดียวปุ๊ดเลยบ่แทบสิบ่ฮู้โตเลยเอาบ่ล่ะ
บ่บ่เฮ็ดดอก
เอาเชือกมาครับปั้นเชือกมันดึกให้ยายมันก็บาด
บ่เฮ็ดดอก
บ่มีเจ็บอ้าปากไว้แล้วก็ดึกเชือกไปเลย
เออ
ก็สิเอาฟันเจ้าของมาเบิ่งติบัดนี้เอาฟันเจ้าของมาพิจารณา
แฮรี่
อืม
แข้วเจ้าของมาพิจารณาถึงความสกปรกอืมอ่าเป็นแน่บัดนี้ปวดขาไข้แน่หรือยังจากพิจารณาภาพพิจารณากายดีขึ้นแล้วเด้บัดนี้
ดีขึ้นยัง
ลดลงแล้วลดลงแล้วลดลงแล้วแม่นบ่สาธุนี่ก็สาธุ <laughs> นั่นน่ะ
ให้ผู้ขาสวงเซาเลยเด้
นี่ล่ะเวลาเวลาปวดแข้งปวดขาคันคันบ่กินยาก็พิจารณากายคตาสติ
อ ยากินหลายกันเยอะเสียยาเพีย
พิจารณาอาการสามสิบสองมันก็บรรเทาได้แน่
ยาพาราเป็นกองก็ซื้อมาอยู่กอง
พิจารณาอสุภะเขาเอิ้นภาษาพระเพิ่นเอิ้นว่าพิจารณาอสุภะความไม่ดีความไม่งาม
อืม เอ้า
ความไม่งามในร่างกาย
เขาชวนกันไปหยังนองวันยังมือ